หูบ้านใครอ่ะน่ารักมากเลย แม่อุ้มหน่อย
เป็นอะไรลูก
แม่อุ้มหนู
แม่อุ้มหนูนะ แม่อุ้มหนูลูก แล้วหนูเป็นอะไรคะ
หนูหนูอยากให้แม่อุ้ม ฮัลโหลชิลลี่ <laughs> ฝากเพื่อนๆให้กดติดตามช่องของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องชิว วันเนี้ยแม่ไม่ค่อยสบายเลยอะค่ะ ตอนแรกแม่ว่าจะเอาของไปให้คุณยาย คุณยายก็ไม่สบายเหมือนกัน น้องชิวช่วยเอาไปให้คุณยายแทนแม่หน่อยได้ไหมลูก
ได้ค่ะแม่แม่ไปพักผ่อนก่อนนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็เวลาหนูไปอ่ะ หนูเดินทางไปอ่ะ อย่าทะเลถลายไปไหนนะคะ แล้วก็อย่าคุยกับคนแปลกหน้า
ค่ะ
จำคำที่แม่บอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วรีบไปก็รีบกลับมานะลูก
ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะคะ
ค่ะนั่นมันเด็กน้อยจากไหนกันเนี่ย เหยื่อของเรามาแล้ว อุ๊ยต้นไม้นี้สวยมากเลย อยากได้ไปปลูกที่บ้านจังหูดอกไม้นี่ก็สวยสวัสดีจ้าหนูเสียงใครอะเสียงยายเอง สวัสดีค่ะคุณยาย หนูมาทำอะไรอย่างนี้จ๊ะ หนูจะเอาของมาให้คุณยายค่ะให้ยายเหรอจ๊ะไม่ใช่ค่ะยายของหนูเอง อ๋อ ยายก็นึกว่าให้ยาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วบ้านยายหนูอยู่แถวไหนหรืออยู่ตรงท้ายหมู่บ้านอ๋อไม่เป็นไรจะไม่เป็นไรอยู่ท้ายหมู่บ้านใช่ไหม จะมาพักผ่อนที่บ้านยายก่อนไหม ไม่เป็นไรค่ะหนูจะรีบไปแล้ว โอเคโอเคงั้นหนูก็รีบไปเถอะ จะค่ำแล้ว ค่ะ เรารีบไปอยู่ในบ้านของเรากันดีกว่า ฮ่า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  ทำไมไม่ถึงบ้านยายสักทีหนึ่ง เอ๊ะเมื่อกี้เราก็เดินมาตรงนี้นี่นะ หรือว่าเราจะหลงทางแล้ว ไม่นะ เราแค่หยุดคุยกับคุณยายคนนั้นแป๊บเดียวเอง ต้องรีบหาทางไปบ้านคุณยายแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เราหลงแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ดูสิรอบๆตัวเรา มีแต่ลูกอมทั้งนั้นเลย เหยื่อเด็กของเรามาแล้ว เดินมาเหนื่อยแล้วเนี่ย บ้านคุณยายอยู่ไหนนะ นี่เราหลงทางแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ โหบ้านใครอ่ะน่ารักมากเลย โอ้ขนมเต็มไปหมดเลย นี่ใช่บ้านขนมปังไหมเนี่ย ว่าแต่เราก็หิวมากเลยนะเนี่ย นี่น่าจะมีใคร ขอกินเลยละกัน อย่างนี้ โอ้
กิน
อืมอร่อย โอ้ นี่ขนมปังเนย มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม มี butter ด้วย โอ้ มีปักกี้รสพิซซ่าด้วย มีบอนบอนด้วยดูสิโอ้โหมันเยอะมากเลยอะ มีจุ๊บปะจุ๊บด้วย โอ้ my god น่ากินไปหมดเลยมีจุ๊บปะจุ๊บมีคิทแคทด้วยโอ้มีโอริโอด้วย ฝั่งนี้ก็มี มีคิดชีสด้วยโอ้ทำไมเขาใจดีจังเลยเอาขนมมาไว้หน้าบ้านเลย แล้วยังไม่กินน้ำใจด้วยอ่ะของโปรดเลยเก็บใส่ในกระเป๋า กินอิ่มแล้วอ่ะใกล้จะค่ำแล้วด้วยง่วงนอนแล้ว ขอเข้าไปนอนที่บ้านหลังนี้ดีกว่า เปิดยากยาก โหมืดปั๊บเลยอ่ะ หนูขอโทษค่ะ หนูก็นึกว่าไม่มีคนอยู่ แล้วมาทำอะไรแถวนี้คนเดียวล่ะจ๊ะ มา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 ที่บ้านฉันอะมีขนมให้กินเพียบเลย อยากได้ชิ้นไหนแกะเอาเลยจ้า หยิบได้จริงๆเหรอคะ พอดีหนูหยิบใส่กระเป๋าเมื่อกี้เต็มเลยค่ะ ถ้างั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะ หนูจะกินละค่ะ อร่อยจัง กินขนมอันต่อไปดีกว่า อันนี้ละกันวาฟเฟิลรสมะพร้าว อืม เอาอันไหนอีกดีนะมีขนมเยอะ โหน่าสงสารจังเลย แสดงว่าไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม ดูตัวผอมไปนะ กินให้อ้วนๆนะ เออเออไม่ใช่ กินให้เยอะๆนะ ฉันชอบคนอ้วนๆ เออเออหนูหนูอยากเป็นนางแบบค่ะ หนูไม่ชอบอ้วนค่ะ ขนมตก ฉันชอบคนอ้วน ก็คนอ้วนจะได้แข็งแรง หนูขอพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ยังไงหนูก็จะกลับค่ะ ไม่เป็นไรจ้า ไม่รบกวนหรอกจ้า นอนค้างที่นี่เลยก็ได้นะ เอออืมอืม คุณเป็นแม่มดหรือเปล่าคะ เออไม่ใช่จ้ะ คือช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมา ฉันจะต้องจัดงานกิจกรรมฮาโลวีนซะหน่อยอะจ้า ก็เลยต้องแต่งตัวเป็นแม่มด สวยไหมล่ะ ท่าทางจะเหมือนแม่มด มันเหมือนมันคุ้นๆนะ นี่มันแม่มดบ้านขนมปังหรือเปล่าเนี่ย สรุปแล้วเราอยู่เรื่องหมูน้อยหมวกแดงหรือฮันเซลกับเกเทลกันแน่เนี่ย กินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลย จะได้แข็งแรง เสร็จแล้วฉันจะได้กินเธอสักที ไม่ไหวแล้วหนูกลับบ้านแล้วนะ ดีนะที่รอดออกมาได้ ต่อไปเราจะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่นะ ไม่ทะเลทลายไปเที่ยวที่ไหนอีกแล้ว กลับบ้านดีกว่า